สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ก็ขอแสดงความดีใจกับ แฟนคลับทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เพิ่นถูก แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับเพิ่น ผู้เพิ่นมีน้ำใจ เนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นโอนมาให้แม่ผู้ละสองร้อยผู้ละร้อย สามร้อยท่านผู้ชม เฮ็ดให้แม่เพิ่นก็มีกำลังใจเนาะบ่ว่าแต่คนเฒ่าหรือบ่เฒ่าแล้วเนาะ นั่งขีดนั่งเขียนมื้อนี้เราบ่ได้หลับนอนเลยเราเฮ็ด เราเฮ็ดให้เราอยากให้ลูกหลานถูก ถูกทุกมื้อแล้วเราก็โทรมาถามนางว่าลูก ออกหรือยังนางก็ว่า ลูกก็ไม่รู้แม่จ๋าถ้าออกแล้วแฟนคลับเขาก็คงจะไลน์ ไลน์มาอ่าให้ลูกนี่แหละเดี๋ยวลูกโทรไปบอกแม่นางก็ว่าจั่งซี้เนาะ นี่เพิ่นว่า เอ่อ เพิ่นเลยบอกนางว่า อ่าลูกอย่าทิ้งนะไอ้ศูนย์แปดแปดศูนย์ว่าซั่นว่านางเลยบอกแม่ว่าแม่จ๋าลูกลูกไม่รู้ลูกเล่นไม่เป็นแล้วก็อีกอย่างลูกก็ อ่าหมายความว่าลูกก็ซื้อไอ้กับไอ้คนรู้จักกันก็เขามีเขาขายเขาเขาขายรอบเดียวนี่นางว่าจั่งซี้เนาะเขาขายรอบเดียวเฉพาะไอ้เฉพาะไอ้อะไรเนาะอะไรก็อันฮานอยพิเศษ บัดนี้ แฟนคลับในไลน์ก็บอกว่า พี่สาวดำมันเขาเขามีสามฮานอยว่าซั่น นางก็ว่าโอ้ยมีสามฮานอยเอื้อยเอื้อยก็เล่นบ่เป็นซั่นน่ะนางว่าจั่งซี้เนาะ บ่แม่นเล่นบ่เป็นน่ะบ่มีหม้องซื้อนะจ้ะคันมีหม้องซื้อเราซื้อมันก็แสดงว่าเป็น <laughs> อันนี้ อันนี้ เขาเรียกเขาเขาขายอันเดียวเฉพาะไอ้ฮานอยพิเศษนะจ้ะ อ่า บาดนี้ แฟนคลับส่งมามีสามฮานอยเพิ่นน่ะว่า มีฮานอยอันพิเศษฮานอย VIP ออก อิหยังเกาะศูนย์แปดโอ้ยออกตัวนั่นล่ะแม่เราก็ดีใจท่านผู้ชม โอ้ยเพิ่นก็สาธุสาธุใหญ่ เราบอกว่าโอ้ยสาธุสาธุสาธุ บัดนี้อั่น เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็มีแต่บอกให้นางเร่งสวดมนต์น่ะมัน สวดมนต์แล้วก็ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานบ่นางก็บอกว่าลูกไม่มีแรงยังไม่มีแรงลูกยังเดินจงกรมไม่ได้แม่เนาะ เดินจงกรมร่างกายต้องแข็งแรงค่ะเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิต่อน่ะ อย่างน้อยๆสามชั่วโมงก็ยังดีจ้ะ บัดนี้นางบ่ได้บ่ได้เดินจงกรมบ่ได้เข้าบ่ได้เข้า ไม่ได้เข้าเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นนะจ้ะสวดมนต์ซื่อๆนางก็บอกแม่ตามตรงอะจ้ะบัดนี้แม่เพิ่นบอกว่า ทั้งหวยใหญ่ทั้งหวยอ่อนออมสินนี่ อย่าให้อย่าแม่ก็คิดว่าจะไม่ให้พลาดและลูกก็ขอแรงจากลูกได้ช่วยกันเป็นสองแรงวันนี้ นางก็ว่า แฟนคลับส่งอาหารการกินมาให้นางเพียบ นางก็ กินข้าวกับข้าวต้มกับไข่เค็มกับปลาสลิดทอด กินกับกุ้ง จ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนคลับที่เพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นส่งแนวกินมาให้พอแล้วเด้อค่ะเด้อหลายแล้ว นางกินบ่หมดดอกไข่เค็มตั้งบัก ห้าหกสิบลูกอยู่ผู้เดียว กุ้งก็ตั้งสองสามถุงบักใหญ่ จ้า ปลาสลิดก็ ยี่สิบสามสิบตัวก็พอแล้วจ้า พอแล้วบ่ต้องส่งมาเด้อค่ะเด้อแฟนคลับนางน่ะ คันนางสิอยากขอหยังนางสิบอกไปดอก <laughs> อันนี้ไข่ต้มก็มีแล้ว เอ้ยขอโทษจ้ะไข่เค็ม กุ้งแห้งมีแต่ตัวงามๆแล้วก็อันฮอดบักถั่วดินบักถั่วดินที่เพิ่นแกะแล้วนะจากเพิ่นคั่วมากรอบๆนะ แล้วเพิ่นก็ ส่งให้โอ๊ยนางก็ง่วงแล้ว โอ๊ย เพิ่นก็ส่งไอ้ ขิงขิงดองมา ส่งไอ้ผักกาดดองมาโอ๊ยน้ำใจโถๆสุดยอดเลย นี่ล่ะเบิ่งแต่นางหายไข้หายป่วยเร็วเพราะว่านางมีน้ำใจนางมีกำลังใจนะจ๊ะ จั่งแม่แล้วลูกหลาน มีอั่นโชคมีลาภส่งให้ผู้ละร้อยก็มีผู้ละสองร้อยก็มี แม่ก็เพิ่นก็ว่าลูกหลานก็มีน้ำใจ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ชมเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดให้ผู้ ขอบคุณสำหรับอั่นบางคนเพิ่นส่งมาสามร้อยเพิ่นว่า ให้อั่นแม่สมุทรปราการร้อยหนึ่งพี่สาวดำร้อยหนึ่ง อันอันเอ่อเอาโฮมอันซื้ออั่นขาเทียมให้หลวงพ่อหลายร้อยหนึ่งว่าซั้นนางก็สิจดใส่ไอ้เล่มสมุดไว้นี่เด้อค่ะเด้อ จดไว้จ้ะบัดนี้บัดยามคันหวยใหญ่ออกยามใด นั่นแหล้วจั่งสิได้อั่น อันไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะเราก็ท่าหวยใหญ่นำท่าออมสินนำก็บ่ยากดอกทุกมื้อนี้เรามีทางเลือกหลายอย่าง แม่เพิ่นเก่งคัก ออมสินเพิ่นก็เฮ็ด ได้ ฮานอยเพิ่นก็เฮ็ดเข้าทุกมื้อ แต่ว่าแม่เพิ่นก็บอกชัดเจนเด้อจ้ะเด้อฟังสาวดำไว้แล้วได้โปรดเข้าใจที่นางเว้าแหน่เด้อจ้ะเด้อ คือแม่นั่นเพิ่นบ่อยากเฮ็ดว่าอั่นฮานอยเอาฮานอยอย่างเดียวนั่นย้านมันบ่เข้า แม่เพิ่นด้วยความหวังดีของเพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นเอามาเอามาเฮ็ด ทั้งสูตรหวยลาวทั้งสูตรหวย อ่ามาเลย์ทั้งสูตรหวยไอ้ไอ้ไอ้ฮานอย ทั้งทั้งพิเศษกับบ่พิเศษที่นางส่งไปให้เลาน่ะนางเลาก็จด ตามสูตรของเพิ่นน่ะเฮ็ดฮานอยแล้วก็มาเฮ็ดลาวแล้วก็มาเฮ็ด ออมสินแล้วก็มาเฮ็ดไอ้มาเลย์แล้วก็มาเฮ็ดไอ้ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย VIP หยังน่ะ แม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหมดมื้อมื้อเนี่ย เพิ่นมื้อนี้โทรมาหานางสี่ห้าเทื่อเลยมื้อเนี่ยมื้อวานก่อนมื้อวานนี่โทรมาสองเทื่อสามเทื่อมื้อนี้ห้าเทื่อคักๆเลย เพิ่นใจเพิ่นเพิ่นอยากให้เข้าสามตัวนะจ้ะเพิ่นแม่เพิ่นคิดนะ อันเพิ่นบอกว่าก็อยากสิทำให้สุดความสามารถจั่งซี้นะท่านผู้ชม แล้วก็อยากเฮ็ดให้กับอันคนที่เพิ่นเคยดูถูกเหยียดหยามเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปหาลอกเอาหวยผู้นั้นผู้นี้มาคอมเมนต์มาด่ามาหยังเพิ่นนั่น เพิ่นก็บ่เครียดบ่โกรธแต่ว่าเพิ่นอยากอันเฮ็ดให้เพิ่นก็ยังเว้าเด้อยู่ในคลิปแหมค่ะ รู้จักแม่น้อยไปเพิ่นเว้าจักอยู่คลิปใดแต่เพิ่นเว้าแน่นอนจ้ะอยู่ในคลิปช่องของนางนี่ล่ะ ที่อันอันอันนั้นน่ะเพิ่นก็เว้าไปในหั้นน่ะแม่ก็เว้าชัดเจนเดี๋ยวถ้านางนางก็ตั้งแต่นางก็ยังได้เข้าไปเบิ่งเรื่อยๆอยู่ไอ้ที่แม่เพิ่นเว้านี่เพิ่นเขาว่าแม่อั่นไปลอกเอาอั่นหวยวันนั้นพระวันหยังเขามาน่ะคอมเมนต์มาด่ามาด่าแม่ด่าในข้อช่องนางนี่ล่ะแล้วก็ด่าในช่องอั่นเดือนสกาวด่าในช่องอั่นเจ๊แดงนำเพราะว่าแม่เลาให้ทั้งสามคนนั่นตอนใหม่ๆน่ะจ้ะบัดนี้เราไปอ่านเลาฮอดน้ำตาไหลแม่น่ะอันที่เขาว่าเลาไปว่าอั่นใช้คำเว้าหยาบคายว่าแม่น่ะไปไปลอกเอาอั่นหวยอั่นที่เขาอั่นไปเอาวันพระอิหยังนั่นน่ะค่ะนั่นล่ะแม่เลาก็เขียนเขียนแล้วก็ส่งมาให้นางอ่านเลาเขียนเลาตึกเลาไอ้เลาเขียนว่าคน LINE มาด่าเลาแบบใดแบบใดเลาเขียนใส่สมุดแล้วเขียนใส่กระดาษขาวๆใบใหญ่ๆส่งมาให้นางอ่านเลาว่าเลาเห็นในอั่นคอมเมนต์เดือนสกาวเห็นในคอมเมนต์เจ๊แดงเพราะว่าแม่เลาก็อันให้เจ๊แดงคือกันให้เดือนสกาวคือกันนะแต่แต่กี้นะบาดนี้บัดต่อมาเพิ่นก็ได้ให้บ่รู้นางก็บ่ได้ถามบ่ได้ถามแม่จักเทื่อแต่ว่าได้อ่านตั้งแต่คอมเมนต์คอมเมนต์ที่แม่อั่นอั่นส่งมาให้นางอ่านนี่ล่ะโอ๊ยเว้าหยาบคายนั่นล่ะแม่ก็เลยว่ารู้จักแม่น้อยเกินไปนั่นนั่นล่ะสาเหตุที่เลาได้เว้าคำนี้ต่อจากนั้นมาเลาก็เอาหวยนั่นลงก่อนวันพระเขาเลยไอ้งวดว่างหั้นน่ะไอ้งวดที่อั่นเพิ่นได้สามอิหยังได้เพิ่นได้อิหยังนางลืมไปแล้วล่ะบัดนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดฮานอยมาเฮ็ดออมสินมาเฮ็ดหยังนี่ฮานอยของเพิ่นก็เข้าทุกมื้อบ่มีมื้อใดสิบ่เข้าแล้วเลขก็บ่หลายโตท่านผู้ชมแม่ก็บอกว่าคันโตใดออกแล้วให้ให้ตัดออกขนาดตัดออกแล้วมื้อนี้ก็ยังออกเดะนั่นมื้อนี้เข้าของเพิ่นสามสามสี่อันพู้นมื้อมื้อเนี่ยแม่ก็เลยดีใจบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องอั่นนั่นดอกถ้าแม่สิเฮ็ดให้แล้วแม่เฮ็ดเองแม่เลาเฮ็ดให้นั่นอ่าบ่ประมาณสิบโตสิบเอ็ดโตจั่งซี้แต่มันบางบางเทื่อมันสิเข้าทั้งสองสามแนวสองสามแนวสองสามอย่างที่ซื้อพากันซื้อกันนั่นนะไอ้หมายความว่าอาจสิเข้าทั้งลาวอาจสิเข้าทั้งฮานอยธรรมดาอาจสิเข้าทั้งฮานอยพิเศษอาจสิเข้าทั้งฮานอย VIP จั่งซี้นะความคิดของแม่นะจ้ะด้วยความหวังดีจ้ะอ่าคันสิให้เฮ็ดตั้งแต่ฮานอยแม่ว่าคันห่าบ่เข้าก็สิบ่พากันถูกก็สิบ่ได้สิบ่ได้ทุนคืนก็สิบ่ได้ถอนทุนแม่เลาเลยเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เอามานี่ นั่นกันแล้วแม่เฮ็ดแล้วแม่เรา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 ก็มาถอดไพ่เบิ่งเพิ่นเบิ่งแม่นแม่นท่านผู้ชม เพิ่นเบิ่งให้นางเนี่ยตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นโทร เป็นผู้โทรมาหานางเอง เพิ่นก็เป็นผู้ดูหมอให้นางเองนางเราบอกว่าให้เอาโทรศัพท์นั่นมาอัดไว้นะลูกว่าที่แม่ดูไปเนี่ย ดูให้ให้ดูให้หนูเนี่ย ลูกดูว่าแม่น่ะ จะอ่าดูแม่นไหม เราบอกเราเป็นคนบอกให้นางเนี่ยเอาโทรศัพท์มาอัดไว้อัดที่เราดูให้นางน่ะ แล้ว เราก็ ถามว่านางเกิด วันนี้หยังเดือนหยังปีหยังเราถามเท่านั้นล่ะนอกนั้นเราก็ดื้อ เราก็ เบิ่งเองหมดแล้วเราก็บอกว่านางก็อัดคลิปไว้นางก็เปิดฟัง เรื่อยๆเอาโทรศัพท์ส่วนตัวอีกเครื่องนึงน่ะอัดไว้ ที่แม่เพิ่นดูให้นางวันที่เท่าใด จากเดือนใดสิเป็นจั่งใดเดือนใดเป็นจั่งใดแม่เราบอกนะ บาดนี้มันเป็นจริงมาแล้วท่านผู้ชม เป็นจริงมาแล้วตอนนี้ จนว่านั่งจนว่านั่งได้ ปกตินี่นางบ่เคยดูหมอดูเพราะว่านางบ่เชื่อนะ บาดนี้แม่เพิ่นเบิ่งล่วงหน้าเพิ่นเบิ่งให้นางล่วงหน้าเลย เรารู้จักกันมาที่เท่านี้ ต่อจากนี้ไปชีวิตลูกจะดีขึ้นต่อจากนี้ไปลูกจะมีโชคมีลาภต่อจากนี้ไปลูกจะ ลูกจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองและชีวิตลูกจะดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกหวังไว้ลูกก็จะได้คืนแม่แล้วเบิ่งให้นะ แล้วก็จะมีอ่าความรักนางก็บอกว่าอย่ามาไม่เอาแม่ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดเรื่องความรักกับลูกนะลูกไม่เอานะ มีหลักฐานชัดเจนนางอัดไว้เว้ากับแม่แบบนี้นางก็เว้าแบบนี้ล่ะ บอกว่าไม่เอาแม่ไม่เอาแม่ไม่ต้องดูให้ลูกได้ไหมคะเพราะว่าถ้าไอ้เรื่องความรักที่ว่าจะ ให้ มีคนรักเขาเขาเรารักเขาเขารักเราแล้วก็จะได้อยู่กินกัน มาผูกข้อไม้ข้อมือกันหรือมาแต่งงานกันน่ะแม่ไม่เอาไม่เอาแม่ดูอันอื่นนางก็บอกเพิ่นนะแม่ดูข้ออื่น ลูกอยากจะดูเรื่องหน้าที่การงาน ลูกอยากจะดูเรื่อง อ่าเดินทางสายเอกของลูกเนี่ยลูกอ่า อ่าจิตใจของลูกมันไปทางโน้น อยากจะให้แม่ดูให้ว่าลูกจะผ่านพ้นไหมลูกจะมีโอกาสไหม ลูกจะมีเดินทางสายเอกไป อ่าจะจะเจริญก้าวหน้าไหมคือจะปฏิบัติธรรมเนี่ย ไปจนตลอดชีวิตเนี่ยลูกจะเจริญก้าวหน้าไหมลูกจะมีอุปสรรคอุปอะไรไหมนั่งถามไปเรื่องพุ่นแล้วก็ลูกจะมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองไหมนั่งถามไปพุ่นนั่งบ่เคยถามเรื่องว่า อ่าสิเอา หาคนฮักหาคนมักบ่เคยเอาบ่เคยว่าจักเทื่อแม่แล้วบอกว่าเดี๋ยวฟังก่อนลูกลูกฟังนะ ลูกจำคำพูดแม่ไว้นะ ลูก ปีเนี้ยมันเป็นปีมันเป็นปีโชคลาภของลูก ได้ทั้งโชคเงินทอง ได้ทั้งโชคคู่รัก ไม่เอาได้ไหมแม่ มันไม่ได้หรอกลูกเพราะว่า พรหมลิขิตเขาลิขิตมาอย่างนั้นและดวงของลูกจะต้องไปอย่างนั้น ลูกก็ว่าโอ๊ยลูกไม่อยากฟังแม่ลูกไม่อยากฟังแม่เอาแม่ดูอันอื่นเถอะ เอานะเอาหน้าลูกเอาเทปอัดเอาโทรศัพท์มาอัดไว้ และสักวันหนึ่งลูกจะต้องได้โทรหาแม่ระวังสิแต่อันนี้คือความจริงเลย แม่จนว่านั่งยอมรับแล้วตอนนี้ยอมรับเลยว่าเราเบิ่งเบิ่งแม่นขนาด แม่นมาก วันนี้ท่านผู้ชมจำได้บ่เพิ่นจะให้หวยสิบเก้างวด อ่า เพิ่นจังสิดู เพิ่นจังสิดูให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ เพิ่นบอกจังซี่แฟนคลับจำได้เนาะผู้ที่ติดตามนางมาตลอดเนาะ ว้ายคันเว้าไปมันบ่จบง่ายท่านผู้ชมแม่เรา มาอั่น บอกให้นางว่าต้องอัดไว้ลูกลูกต้องอัดไว้ต้องอัดไว้และต้องเปิดฟังไว้ลูกดูว่าคุณแม่ว่าคุณแม่จะดูให้ลูกนี่จะแม่นไหม เราเว้าฮอดเว้าปานนั้นท่านผู้ชมนางอัดไว้หมดเสียงเรากับเสียงนางที่อั่น นางเว้าให้แม่ว่าให้แม่ว่าไม่เอาไม่เอาลูกไม่ไม่มีใครมารักลูกเราไม่เอาจังซั่นน่ะ บาดนี้อยู่ต่อมาต่อมา การเงินก็ดีขึ้นการงานก็ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่น นางก็มานั่งคิดเอาไปเอามามาเหลืออีกเรื่องอันนึงก็ สิเริ่มเริ่มมานางก็คิดว่าเอ้า แม่เราเบิ่งแม่นอีหลีตัวนี่ซั่นดอกนางเลยเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง บาดนี้อันหวยนั่น เพิ่นท่านผู้ชมน่ะได้จดไว้หรือยังเนี่ยจ้าจดไว้แล้วไป จดไว้แล้วไปนี่แม่เรา โอ้นี่เราส่งมาหานาง สอง จักเราโทรมาหานางสี่สายเมื่อกี้นางสวดมนต์อยู่จ้ะ นางสวดมนต์อยู่แม่โทรมา แม่โทรมานางบ่อั่นได้รับสายนางสวดมนต์แล้วนางก็เข้ามาในห้อง เนี่ยแม่เพิ่นโทรมาสองสาย พอนางโทรกลับไปแม่ก็บ่ทันได้รับสายนางเลย นี่จ้ะเพิ่นโทรมานางไอ้ นางไปสวดมนต์อยู่เนี่ยเราโทรมาสองสายเนี่ยแม่ บัดนี้นางเว้าตอบไปบอกว่าแม่จ๋าลูกสวดมนต์เพิ่งเสร็จเราบ่ทันได้อ่านเบิ่งอยู่จ้ะเขียวๆที่นางเว้าไปน่ะ นี่หลักฐานท่านผู้ชม จ้ะ บาดนี้ เอาบัดนี้ไปเบิ่งเลขบัดนี้ท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขเด้อจ้าจดไว้เด้อจ้าจดไว้เด้ออาจสิมีสิทธิ์เข้าสามตัวตรงเด้อค่ะเด้อ แม่บอกว่าจังซั่นจ้ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม โอ้หวยมื้อวานนี่ออกเลยตัวนี้สามเก้าเพิ่นก็ออกเลยตัวนี้มามาออกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วถูกสองอันเลยของแม่ถูกแปดศูนย์ ศูนย์แปดเอาบัดนี้เฮาก็มาตัดออกตามที่แม่บอกเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม แม่บอกเฮาก็ เฮาเชื่อฟังผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตสิเจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะโบราณเพิ่นก็บอกไว้อยู่แล้วเนาะ ใช่ล่ะ โอ้ยหลายก็หลายโพดนั่งแล้ววินนี่น่ะ อ่า อ่าท่านผู้ชมจดเด้อค่ะเด้อจดเด้อบัดนี้ สามหนึ่งออกแล้วตัดออกแปดศูนย์ออกแล้วตัดออกท่านผู้ชมเริ่มเลยเด้อจ้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามื้ออื่นเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเมษา เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามท่านผู้ชม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แปดเก้าเก้าแปด ห้าเก้าเก้าห้า สี่เก้าเก้าสี่เหลือสี่ตัวเด้อท่านผู้ชม เหลือสี่ตัวครับบินนึงอะจ้ะ บาทนี้ เหลือสี่ตัวบัดนี้เอาอีกบัดนี้สามตัวกับ สามตัวท่านผู้ชม แปดเก้าห้า สี่อ่ะขอโทษจ้ะแปดเก้าห้า ห้าสี่เก้า ท่านผู้ชม เอ้ามือนี้เก้าหกของเพิ่นก็ออกอีกเนาะนั่นเนาะเออ แล้วก็ห้าหกเก้า แล้วก็สี่เก้าแปดท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะจดไว้นะจ้าเอาบัดนี้อีกอีกบินหนึ่งของแม่น่ะอีกอีกใบหนึ่งจ้ะ สามแปดเก้า สี่แปดเก้า สองสามสี่ หก เจ็ดห้า สองตัวกะสามสี่สี่สาม เจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็แปดเก้านั่นแหละก็มันก็ตัวเดียวกันกับบินที่หนึ่งเนาะ มีเท่านี้เด้อจ้ะท่านผู้ชม จ้า นั่นละจำได้ละไปจ้า ถ้าให้นั่งบอกร่วมกันเลยนี่จะดีกว่าบ่ฮะ บอกร่วมกันเลยเนาะเอาสองตัวก็เนาะเริ่มไม่จ้ะ แปดเก้าเก้าแปด มื้ออื่นเด้อจ้าวันที่ยี่สิบนะ เมษาเด้อจ้าเด้อแปดเก้าเก้าแปด สามแปด เอ้าลูกปากคือว่าไปจังสั้นล่ะนั่งก็ได้ แปดเก้าเก้าแปด สามสี่สี่สาม เจ็ดห้าห้าเจ็ดท่านผู้ชม บาดนี้เราบอกสองตัวก่อนเนาะอ่าบาดนี้ เก้าห้าห้าเก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่เก้าเก้าสี่ เท่านั้นล่ะจ้ะเฉพาะสองตัวเนาะ บัดนี้สามตัวก็สิมี สามแปดเก้าสี่แปดเก้า สองสามสี่หกเจ็ดห้า แล้วก็แปดเก้าห้า ห้าสี่เก้า ห้าหกเก้า สี่เก้าแปดมีเท่านี้ท่านผู้ชมอ่าร่วมกันจังซี่เลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้า นั่นล่ะอันนี้จดไว้อย่าลืมนะค่ะจดไว้เด้อ จดไว้ค่ะมื้ออื่นเช้าเพื่อนางอั่นบ่ได้ลงเพิ่ม บ่ได้ลงให้อีกอันท่านผู้ชมก็ซื้ออันใบนี้เลยเด้อจ้า ซื้ออันนี้เลยจ้า จ้า อิหยังนี่ อ๋อ อ่า โอ้ยตาเหลือโตนผู้ที่เพิ่นนั่นบ่มีหม้องซื้อเนาะ พู้นน่ะเต็มมาโลดมีแต่โอนมาว่า โอ้ยเสียดายหลายเสียดายมากเสียดายมากมื้อวานนี้ก็หาหม้องซื้อบ่ได้ เสียใจหลายจ้าเสียใจหลายจ้าเสียใจหลายครับ มื้อนี้ก็หาซื้อบ่ได้ผู้ใดมีหม้องซื้อนั่น อันคอมเมนต์มาในใน ไลน์ นั่นเด้อคันห่าอั่น เข้าไปเบิ่งในช่องนางสิได้อ่านคอมเมนต์สิได้รู้ว่าผู้ใดเพิ่นซื้อหม้องใดหม้องใดเด้อจ้า เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้มันมันนางรู้จักหม้องหนึ่งที่เพิ่นซื้อน่ะแต่ว่าอั่น เพิ่นว่าเพิ่นจ่ายเจ็ดสิบว่าว่าจั่งซี้นางก็เลยว่าเอ้า แต่นางก็บ่รู้แหล้วว่าผู้ใดซื้อหม้องใดเพิ่นจ่ายจั่งใด <laughs> บ่รู้เรื่องเลยจ้ะ นางบ่รู้จ้ะ อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ซื้อในเว็บในอิหยังดอก ซื้อที่โตเพิ่นนั่นน่ะบัดนี้คัน เพิ่นนั่นจ่ายเจ็ดสิบเพิ่นว่าจั่งซี้ จั่งซี้เนาะค่ะเนาะเว้าไปญ้อนว่ามันลำบากลำบนนี่ล่ะนางก็ นางคือใจของนางนี่อยากให้ อยากให้ผู้ที่เพิ่นบ่มีหม้องซื้ออยากอยากให้เพิ่นมีหม้องซื้อนั่นแหมจ้ะ เหลือโตนเพิ่น เนาะผู้จั่งหนึ่งก็โอ๊ยจนว่าไอ้นั่น จ้ะ เพิ่นบอกว่าหยังนี่อ๋อ เพิ่นบอกว่า <laughs> เพิ่นบอกว่าสาวดำฮ้องเพลงอั่นส่งใจใส่เม็ดเสร็จ ส่งใจใส่เม็ดเสร็จให้ฟังแหน่จ้านาง ฮ้องไปหลายอันแล้วแม่นี่เนาะ ฮ้องไปอันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดีๆขึ้นเดี๋ยวสิแต่งตัวงามๆ เฮ็ดเวทีฮ้องอยู่ในห้องนอนนี่ล่ะ สิสิเต้นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งผู้เฒ่าเต้นเห็นผู้เฒ่าเต้นแล้วเจ้าสิ ฮ้องปัดโธ่เด้สิบอกให้ ผู้ใดนี่โอ๊ยเบิ่งเพิ่นนั่น นะจ๊ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งรูปนางเพิ่นบอกให้นางแต่งหน้า ส่งไปให้แหน่เพิ่นสั่งครีม <laughs> เนี่ย จ้ะท่านผู้ชม นางก็แต่งไปให้เบิ่งเนี่ยอยากเบิ่งก็เบิ่งเนาะถ้าแต่งแล้วหน้ามันสิเนียนจ้ะท่านผู้ชมเนียนงามเพราะว่า หน้า เป็นหลุมเป็นบ่อหน้าตกกะหน้าเหี่ยวหน้าย่นนี่หายหมดล่ะท่านผู้ชมคันใช้ครีมนางน่ะ นี่มีหลักฐานก็เบิ่งบ่ออกดอกว่าอายุหกสิบกว่าปีนี่จ้ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะนางบ่ได้ยกยอปอปั้นเจ้าของนางก็เว้าให้แฟนคลับฟังตามความเป็นจริงนี่ล่ะค่ะ เนี่ย แฟนคลับเพิ่นนางถ่ายส่งไปเพิ่นเพิ่นก็ส่งมาให้ <laughs> ค่ะ แล้วก็เนาะอันใดดีเราก็เว้าเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม อิหยังนี่อ๋อจะติดตามมาตลอดจ้าจ้า อ่าอ๋อเขียนไว้แล้วพี่สาวดำว่าซั่นจ้าจ้า เขียนไว้เลยเด้อจ้าเด้อเขียนไว้เลยจ้า อย่างนางอยากให้ถูกทุกคนน่ะนะจ้ะ อันคันยามบ่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่แหล้วคันมื้อคันผู้มื้อวานนี้เพิ่นมีหม้องซื้อเพิ่นก็สิได้ติเนาะ สี่สี่ห้าสิบบาทก็พอได้วางไปเดะเนาะ ห้าสิบบาทเราก็ได้ตั้ง เท่าใดล่ะ อืมเนาะไสล่ะ นางสิอ่านป๊าดแฟนคลับก็ได้ อันเหลือโตนเพิ่นเนาะผู้นี้ก็บ่มีหม้องซื้อ โอ๊ยบ่มีหม้องซื้อสาวดำเอ้ย <laughs> จ้ะ อ่ะจดไว้เด้อนางบอกไปแล้วเด้อจ้ะเด้อณตอนนี้นางก็เลื่อนอ่าน ไอ้แฟนคลับเพิ่นที่เพิ่น LINE นั่นอันเบอร์ LINE นางนางบอกอยู่เด้อจ้ะ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ดนั่นจ้า บัดนี้เพิ่นก็บอก สิอยากได้แป้งอยากได้ครีมโอ๊ยพี่น้องเอ้ย นางก็บอกแล้วว่าคันของบ่ดีนางสิใช้มาจั่งใดตั้งสามสิบกว่าปีเนาะ ก็เห็นนางเป็นหลักฐานอยู่แล้วเนาะคอนางก็บ่เหี่ยวเพราะว่านางสิทาหน้าทาคอพร้อม ซับหน้าพอหมาดๆเด้ออย่าอย่าเช็ดแห้งถ้าเราเช็ดแห้งแล้วเราเอาใช้ครีมเคลียลงไปมันสิบ่มื่นจ้ะมันสิบ่ม่อน เราต้องใช้ ไอ้ไอ้ให้น้ำอยู่หน้าเราพอเปียกๆเราก็แตะครีมหน่อยเดียวก็เคลียร์ให้มันทั่วๆใบหน้าทั่วลำคอ แล้วก็คันเราบ่ได้ไปไสกดทาแป้งกดลงหนาๆโลด เออทาแป้งกดลงหนาๆแล้วก็อยู่บ้านนั่นบ่ได้ไปไสนั่นครีมมันสิดูดเนื้อแป้งที่ละเอียดอ่อนนั่นเข้าไปในผิวเราจ้ะ เฮ็ดให้หน้าเราเนียนเฮ็ดให้หน้าเราตึงอยู่ตลอดท่านผู้ชม ใช้คันผู้มีเงินก็ใช้ทุกมื้อแฮ่งสิเห็นผลเร็วเนาะ แต่ว่าบัดนี้คันเดือนที่สองต้องเว้นมื้อใช้เด้อค่ะเด้อ อืมเอาบอกหมดแล้วเอา โอ้ยเบิ่งในคลิปก็ยังว่าอั่นบ่เห็นนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ นางก็บ่รู้จักสิบอกว่าจั่งใดเนาะก็พิมพ์คำว่าสาวดำพารวย หรือว่าดำมหาเสน่ห์ Channel หรือว่าสาวทุ่งลุยลาย Channel พิมพ์เข้าไปก็สิขึ้นเลยตั่วแต่คือว่าพิมพ์เข้าไปบ่เห็นบ่เห็นจั่งใดนาง นางนั่งเว้า อันแบะแบะอยู่นี่เดะนี่นางนั่งเว้าอยู่นี่ อิหยังนี่อืมไสน้อบัดนี้ อ๋อมื้อนี้มื้อมื้อค่ะมื้อนี้ของน้องน้อยไม่เข้าจ้ะ ของน้องน้อยบ่เข้าเด้อของเราเจ็ดแปดมื้อเก้ามื้อสิบมื้อเราฮอดแต่บ่เข้ามื้อนี้ล่ะ เอ้า เราส่งมาให้แล้วตั่วนี่ท่านผู้ชม เอา ส่งมาให้แล้วส่งมาให้แล้ว แต่ละนางเห็นดีดขึ้นเมื่อกี้นี่ของน้องน้อย บ่มีไผที่สิให้ถูกเสมอไปท่านผู้ชม นางเห็นดีดขึ้นเมื่อกี้นี่นะหวยหวยอันน้องน้อยนะ ไสล่ะ นางสิบอกแฟนคลับไปพร้อมเลยกับกับคลิปนี้นะ ขออนุญาตอ้อนี่พอแล้วท่านผู้ชม เออ เพิ่นให้มาแล้วท่านผู้ชมของน้องน้อยเด้อ ของน้องน้อยงวดนี้บ่เข้าบัดนี้เอ้ามีตัวใดตรงกับของแม่บ่นี่ มีบัดนี้น้องน้อยส่งมาแล้วท่านผู้ชมของน้องน้อยหกสี่หกแปด เจ็ดสี่เจ็ดแปด ห้าแปดห้าเก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าตรงกันกับของแม่ก็คือห้าเก้า เด้อท่านผู้ชม ตรงกันกับของแม่มีห้าเก้าจ้ะ ไอ้ไอ้ใบอีกใบก้อนพุ่นของแม่ก็มีเด้เนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ดกับห้าแปดแปดห้าเนาะ อันละนั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เว้ากันเท่านี้เนาะก็เนาะบ่แม่นมันหลายนาทีแล้วติว่าสิ จมให้นางอีกล่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางแหน่จ้ากดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นางด้วยจ้าสวัสดีจ้า